มาดูนะครับ มาดูสมบัตินะครับที่อยู่ในวังพญานาคนะครับ พวกแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดา เยอะมากเลยนะครับ เยอะเลยนะครับ หีบสมบัติต่างๆ หีบสมบัตินะครับ พวกกำไลแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดานะครับ เยอะมาก ทองแท่งนะครับ สุดยอดมากเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแก้วแหวนเงินทองนะครับ ของพระพุทธ โอ้ อลังการ เพชรนิลจินดานะครับ ก็มีเพียบเลย โอ้ สุดยอดเลยครับ อยู่ภายในวังพญานาคครับ มีอะไรบ้างเนี่ย เพชรนิลจินดา อลังการมากเลยครับผม หีบสมบัติต่างๆ นะครับ หีบสมบัติต่างๆ ก็มี หีบสมบัตินะครับ บอกได้คำเดียวว่าอลังการ